ผ้าถุง ผ้าปาเต๊ะ วัฒนธรรมการแต่งกายของสตรีชาวภูเก็ตมาตั้งแต่สมัยโบราณ เราจะเห็นคนรุ่นเก่าๆนิยมสวมใส่เสื้อผ้าลูกไม้ต่อดอกกับผ้าถุงที่เป็นผ้าปาเต๊ะหรือสวมใส่แบบชุดเคบายาแต่ปัจจุบันนี้ผ้าปาเต๊ะไม่ได้เป็นเฉพาะผ้าถุงสำหรับคนรุ่นเก่าอีกต่อไปปัจจุบันคนรุ่นใหม่หันมาสวมใส่กันมากขึ้น การเย็บผ้าถุงด้วยมือนับวันไม่ค่อยเห็น เพราะแต่ละผืนต้องใช้เวลานาน ยิ่งในปัจจุบันนิยมใช้ความสะดวก ซื้อผ้าถุงสำเร็จรูปมาสวมใส่ ผ้าถุงสมัยเก่าจะไม่เย็บกับจักร ส่วนใหญ่จะเย็บผ้าถุงด้วยมือและสอยผ้าถุงด้วยมือ
วันนี้จะมาสาธิตการเย็บผ้าถุงด้วยมือ แบบโบราณ ที่เย็บเป็นก็เพราะว่า เห็น มาเย็บ โบราณอยู่บ้าน ไม่ได้ไปไหนก็เห็นมาเย็บก็หนังเลยมาเย็บแล้วก็หัดทำไป ก็เลยได้ทำเป็น เอามาเย็บอยู่ทุกวันนี้ว่างแล้วก็เย็บแบบนี้ซื้อผ้าถุงมาเองก็มาเย็บ ใช้เองเลยถ้าว่างจริงๆเย็บสองวันก็เย็บได้ แต่ส่วนมากจะ ว่างแล้วถึงจะเย็บเราไปทำงานบ้านงานไล่ว่างแล้วก็มาเย็บต่อแล้วได้แบบนั้นเนี่ยต้องเนาก่อนนะเนาก่อนจะเย็บง่ายเนาทางพื้นนั้นนั่นแหละไปเลย ตั้งผ้าพับพับแล้วก็เย็บเนาเอาไว้แล้วก็มาเย็บจริง จะง่าย แต่ใช้เวลาเพราะมันต้องละเอียด เย็บห้างก็ไม่ได้ ได้ยันต้องให้สีเดียวกันกับผ้าถุงยิ่งเดี๋ยวจะ เวลาเย็บออกมาจะท่านจะ มองไม่เห็นไงว่าเป็นได้เลาะผ้าอยู่ จะได้เป็นสีเดียวกัน จะเลยไม่รู้ ว่ารอยต่ออยู่ตรงไหนใช้เวลาสายตาต้องดีด้วย <laughs> สายตาต้องสำคัญสายตาต้องดี
วิธีการเย็บผ้าถุงด้วยมือขั้นแรกต้องเตรียมอุปกรณ์เช่น เข็ม ด้าย กรรไกร เริ่มแรกต้องเนาผ้าถุงทั้งผืนก่อนเพื่อที่จะง่ายแล้วค่อยมาเย็บจริง แต่ละผืนต้องใช้เวลาในการเย็บและต้องละเอียดมาก การเย็บในแต่ละครั้งต้องเย็บให้ละเอียดอย่าเย็บให้ห่างมาก และในการเลือกด้ายมาเย็บต้องเลือกให้เป็นสีเดียวกับผ้า จะได้เป็นเส้นเดียวกันดูไม่เห็นรอยต่อ
แต่ผ้าถุงดีๆอ่ะแพงๆอ่ะส่วนมากเขาจะเย็บด้วยมือจะละเอียดเลย มีราคาซะอิดแต่ถ้าเย็บได้จักธรรมดาผ้าถุงที่เขาเอามาเย็บกับมือเนี้ยนะ ต้องเป็นผ้าถุงที่มีราคาสักอิด แพงเขาถึงจะมาเย็บกับมือผ้าถุงในที่ที่ว่าใส่อยู่บ้านธรรมดาอาบน้ำอาบไรนี้ก็ไม่ ผ้าถุงทุๆเย็บกับจักรก็ได้ไม่ต้องละเอียดอะไรมา เน้นว่าเออแพงๆใส่ออกงานออกไรนี้แหละที่เขาจะเย็บด้วยมือมันเลยละเอียดดี แล้วเกินมีราคาด้วย ปะถึงเด็กรุ่นใหม่ ว่า ให้มา หัดเย็บด้วยมือบ้างจะได้ไม่ หายไป จะได้สืบทอดเอาไว้ต่อไปเด็กก็จะได้ เย็บเป็น จะได้ไม่ต้องไปเย็บจักรอย่างเดียว